และพูดถึงบ้านหนองจานที่จังหวัดสระแก้วเนี่ยวันนี้จะพาไปดูเบื้องหลังของทหารหน่วยหนึ่งเขาชื่อว่าทีมพเนจรถือว่าเป็นหน่วยที่มีความสำคัญมากๆนะคะในการที่ทำให้เรายึดคืนพื้นที่บ้านหนองจานตรงนี้ออกมาได้ ไปดูปฏิบัติการมีคลิปนี้เปิดเผยออกมาไปดูพร้อมๆกันค่ะ
มีที่โดนอยู่บริเวณนั้นไหมครับ หมายถึงว่าชุดของเราปืนในที่โดนเราใช่ไหม
ลุยครับ สระแก้วเดือด ยึดหนองจาน มาจูครับ จูท่อหนึ่งเรียบร้อยครับ สัมภวุฒิ แชมป์
พเนจรขึ้นตามแผนไหมพเนจร
พเนจรยกตัวแล้วครับพเนจรยกตัวแล้ว
สองแปดครับ แจ้งในข่ายรับแจ้งในข่ายแล้วมัดระวังเรื่องโดนคามิกาเซ่นะครับโดนคามิกาเซ่
ที่กำบัง ลุย เร็วเร็วเร็ว ไปแล้วครับ ทิ้งระเบิดครับทิ้งระเบิด หนองจาน ประเทศไทย Merry Christmas ตุ้ม
เรียบร้อย เรียบร้อยครับ
โจครับ
นี่ค่ะที่เมื่อกี้เราได้ยินทหารบอก Merry Christmas นี่คือปฏิบัติการที่เกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมที่ผ่านมานะคะคือเป็นวันคริสต์มาสวันดิบพอดีเป็นส่วนหนึ่งนะคะของปฏิบัติการของกลุ่มทหารที่ใช้ชื่อว่าทีมพเนจรในพื้นที่บ้านหนองจานอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้ว เขาก็ใช้โดรนดัดแปลงหรือว่าอากาศยานไร้คนขับ ยู เอ วี ติดระเบิดบังคับให้โจมตีไปที่เป้าหมายฐานที่มั่นทหารกัมพูชาระดับนายพลซึ่งก็สามารถทิ้งระเบิดได้แม่นยำนะคะเมื่อสักครู่นี้เนี่ยจากภาพนี้แล้วก็ตุ้มลงไปตรงจุดเลยทำให้ฝ่ายไทยสามารถยึดคืนหนองจานมาได้ แหล่งข่าวที่เป็นทหารในทีมพเนจรค่ะบอกว่าชื่อทีมนี้พลโทวิรยุทธ์รักศิลป์แม่ทัพภาคที่สองเป็นคนตั้งให้ โดยพวกเขาย้ายจากพื้นที่กองทัพภาคที่สองมาช่วยกองทัพภาคที่หนึ่งในช่วงท้ายๆของการปะทะนะคะก่อนที่จะมีการเจรจาหยุดยิงในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมวันนี้ก็เปิดเผยคลิปออกมานะคะ
ครับ